ครับสวัสดีครับ ORP สาม นะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับ Samsung Galaxy Buds สาม นะครับ ก็รูปทรงนะครับ คล้ายๆกับค่าย Apple นะครับ ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ ลดจาก ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เห็นเขาบอกว่ามี เอ ไอ ช่วยตัดเสียงการรบกวนด้วยนะครับ ระบบเสียงเป็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ surround จะมีไมค์นะครับที่คมชัดนะครับ ระหว่างสนทนาผมว่าเออลองน่าลองนะ ดีจริงๆเลยนะ ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ ถ้าซื้อพร้อมเครื่องก็มีแถมตัวนี้อีกนะฮะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ ในส่วนของ Buds สามนะครับ และถ้าใครสนใจในส่วนของ Buds สาม Pro นะครับ ก็จะมีราคาส่วนลดนะครับ อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ ก็ลดจาก เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ น่าสนใจนะครับ แพงกว่าตัวธรรมดาประมาณ สองพัน บาทนะครับ ก็น่ามาลองกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่า body นะครับ สีนะครับจะเป็นแบบสีเงินนะนะครับ มีสองสีนะ สีเงินกับสีขาวนะครับ ระบบเสียงนะครับจะดีกว่านะ จะเป็นแบบ ยี่สิบสี่ บิตไฮไฟนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้นานถึง สามสิบ ชั่วโมงนะ มี เอ ไอ เหมือนกันช่วยตัดเสียงนะครับ ก็มาลองดูได้นะ ผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ทั้งสองรุ่นเลยครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช ซอฟต์แคร์พลัส มีส่วนผสมของวิตามินอ ีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical ซี พี ที หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า